อิ่มเอม น้ำตาไหลพรากๆเลย ตาบวมเลยอ่ะ
เราต้องหันมาตรงนี้ไหม
โอเคไหมคะโอเคนะคะ
อ่ะชนวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพวกเราครับนักแสดงจากลาปุยเดอะซีรีส์ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
ลาปุยเดอะซีรีส์ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
ครับผมพีพีรวิทย์ครับ
ครับไตเติ้ลธนทรครับ
ครับผมเสือกฤษณพงศ์ครับ
ครับคอปเตอร์นันทพงศ์ครับ
นะคะมาสี่หนุ่มมาร่วมงานกับแพรวเป็นไงวันนี้
ครับพอตื่นเต้นมาก ๆ ครับวันนี้มีโชว์ร้องเพลงด้วย แล้วก็เป็นอีเวนต์แรกหลังจากที่ อี พี สุดท้ายของเรา on ไปเมื่อคืนครับผมก็
ใช่แล้ว
อย่างน้อยวันนี้ได้มาเจอแฟน ๆ กันก็ดีใจมาก ๆ ครับ
ครับ
อ่าอ่ะที่เหลือเป็นไงอ่ะเสือเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังตื่นเต้นกับเมื่อวานอยู่เลย เพราะเมื่อวานคือตอนจบของ อี พี เราแล้ว ก็รู้สึกว่ายังอิ่มเอมใจไม่หายแล้วพอได้มาเจอแบบแฟนคลับ
อืมยังอิ่มเอมใจกันอยู่
หลังจากที่ดูจบไปแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรได้คุยกันเยอะครับผม
ครับ
อ่ะคอปเตอร์เหมือนจะมีว่ายังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานกับแพรวครั้งแรกนี่ของคุณใช่ไหม
ครับก็ ก็ตื่นตื่นเต้นครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีโชว์ร้องเพลงด้วย ก็เห็นแฟนคลับเยอะแยะเลย
วอร์มเสียงร้องแต่เมื่อคืนแล้วนะ
ใช่วอร์มเสียงร้อง เมื่อคืนก็ร้อง
เอออ่ะพูดถึง
ร้องเพลงเหรอ
เออโอ้
ร้องไห้อะไร
เชื่อว่าเราให้อ่ะพูดถึงหน่อยมีวิธีการแทรกอ้างแรงบันดาลใจกันยังไงบ้าง
อืมสำหรับงานวันนี้ใช่ไหมครับก็
ใช่
ถ้าเป็นส่วนตัวผมเรื่องเวลาเราหาแรงบันดาลใจเรามักจะผมเนี่ยมักจะคิดถึงแบบวันแรกที่เราอยากได้อะไรมาบางอย่าง หรือว่า
ใช่
ตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ คือระหว่างทางมันอาจจะมีท้อบ้าง burnout บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเรายึดอ่าย้อนนึกกลับไปวันแรกแล้วเนี่ยมันเหมือนว่ามันได้ไปขุดไฟเดิมที่เราเคยตั้งเอาไว้ว่าอยากจะทำมันให้สำเร็จ แล้วก็เอาไฟตรงนั้นเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นกำลังใจให้เราทำต่อไป
ใช่
อืมใช่ครับ เห็นด้วยกับพี่พีเลยเพราะว่า
ใช่ครับ อืม
วันแรกเรารู้สึกยังไง เราก็พยายามคิดถึงวันแรกให้ได้
อืม
แล้วก็พยายามแบบมุ่งมั่นกับเป้าหมายเราครับผม
ครับผมอ่าเสือชอบคำหนึ่งถ้าเกี่ยวกับแรงบันดาลใจ มันต้องมีทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็ใจที่บันดาลแรงครับผมเรารู้สึกว่า
อืม
ถ้าเรามีใจอ่ะแล้วแรงมันก็จะมาเอง
อ่าครับ
ใช่ครับ
ก็สำหรับผมก็แรงบันดาลใจผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบเออมีสิ่งที่ชอบมีสิ่งที่อยากทำอยู่แล้วก็
ก็คือต้องมีเป้าหมาย
ใช่ต้องมีน่าจะมีอยากอยากให้มีเป้าหมายไว้ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราต้องเดินไปทางไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริง
อ่าพูดถึงหน่อยเพิ่งผ่านมาเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างน้ำตาท่วมกันหมดเลย
ครับ ไม่มี
<laughs>
ไม่มีใครร้องไม่มี
ไม่มีเลยแต่ผมไม่เห็นคุณนี่เฮ้ย
อุ้ย
อ้าว
รู้ได้ไงว่าน้ำตาท่วม
เออเออเราเรารู้เรารู้ดูเรารู้เราเห็น
อ๋อรู้รู้เอา
อ๋อ
ในอุ้ยคุณขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ใครๆก็ต้อง
อ่านอยู่ อ๋อ
อ๋
เห็น
ส่องเก่งนิดนึงอ่ะก็
อ ครับก็
เรียกได้ว่าซาบซึ้งใจแล้วกันกับ
ใช่
เป็นวันสุดท้ายที่พวกเราแบบก่อนจะส่งตัวเอ่อทุกตัวละครกลับเข้าสู่โลกนิยายก็รู้สึกใจหายรู้สึกซาบซึ้งในหลาย ๆ อย่างที่แฟนคลับทำให้เราส่งความรักให้เราอย่างนี้ก็รู้สึกว่าขอบคุณมาก
อืม
ๆ ครับผม
ใช่
นะคะพี่เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆความจริงเมื่อวานก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะน้ำตาไหลกันเยอะขนาดนั้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับก็เหมือนเราก็อยากที่จะเก็บ moment ภาพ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 ที่เราได้เจอทุกๆคนใกล้ๆอย่างนั้นไว้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะได้มีภาพแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยเมื่อวานนี้อ่าเล่นแท็กกันตั้งแต่แท็กงานของเราแล้วแล้วก็
อืม ใช่ใช่
ตัวแท็กซีรีส์เองก็ขึ้นไปถึงอันดับสองด้วยเมื่อประมาณตีหนึ่งกว่าๆอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆครับผม
อืมอืม ครับผม
อ่าเสือละคะ
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนด้วยแหละที่แบบเหนื่อยกับเรามาตั้งแต่ตอนเริ่ม
อืมวันแรก
วันแรกใช่แล้วพอถึงเมื่อวานเมื่อวานอ่ะน่าจะเหนื่อยสุด แต่ก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็อยู่เคียงข้างเราจริง ๆ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ครับ
อ้าวก็ค่ะ
ครับผมก็ ก็อยากขอบคุณทุกคนเหมือนกัน คิดว่าพวกเราทุกคนก็คิดคล้ายๆกัน ก็อยากให้ภาพเมื่อวานเป็นภาพความทรงจำที่สวยงาม แล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีให้ทุกคนได้จดจำไปตลอด
อ่ะก็ on ครบแล้วไหนบอกหน่อยซิว่าคุณประทับใจฉากไหนที่สุดในซีรีส์
ครับ
เอาเป็นฉากล่าสุดเลยได้ปะใน
อ๋อ
อี พีสิบสอง
อ่า
อ่า
จริงๆชอบบอกหลายรอบมากว่าชอบหลายฉากในซีรีส์เรื่องนี้มากๆแต่ว่าฉากหนึ่งที่ไตเติ้ลแบบรู้สึกประทับใจ
อืม
แล้วก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันที่เล่นก็คือเอ่อฉากสุดท้ายแล้วกัน
อืม
อ่า
เป็นฉากที่ได้ไปเจอพัดคือเราไม่รู้ว่าเราจะแสดงมาเป็นแบบนั้นเพราะว่าในบทเขาไม่ได้บอกแสดงแบบนั้นแต่ว่าเหมือนแบบเราอินกับตัวละครมากๆ
แบบไหน อืม
การที่แบบตามหาพี่พัดไม่เจอมานานมากๆแบบแล้วไม่คิดว่าจะได้เจอที่นั่นด้วยแล้วมันเป็นการเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งรู้สึกว่า มันเป็น magic moment อย่างหนึ่งของไตเติ้ลเหมือนกันครับ
จริงทุกคนอาจจะคิดว่าแบบพี่พัดมาช้าไปหรือเปล่าแต่แต่ตัวเสือเองก็คิดว่าแบบฉากเนี้ยพอแบบ
อืม ครับ
ได้เจอในช่วงเวลา
ได้เจอแล้ว
ใช่
นั้นอ่ะมันคือแบบ fulfill สุดๆเลยแบบมันขนลุกอ่ะ
อืม ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วแล้วเมื่อวานอ่ะโชว์ที่แบบเป็นโชว์พิเศษของพวกพวกคุณอ่ะมันเป็นการ spoil ว่ามันจะมีการแบบ continue อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องติดตามในอนาคตต่อไปครับผม
<laughs>
แต่ว่าเพลงที่เราได้ปล่อยไปเมื่อวานเป็นเซอร์ไพรส์โชว์ของพวกเราเหมือนกันก็อยู่เนียนๆ
อืม
environmental ใช่ไหมครับก็เป็นเพลงที่พวกเราสี่คนตั้งใจทำมากๆ แล้วก็น่าจะปล่อยทางสตรีมมิ่งแต่ก็อยากให้แฟนๆเราติดตามแล้วกันครับผมว่าจะเป็นช่องทางไหนอะไรบ้างครับ
ใช่
อืม
ค่ะแสดงว่าอย่างนี้ก็มีละสินะน่าจะใช่หรือเปล่า
ก็ต้องมีนะสินะ
ก็ต้องมีนะ
<laughs> ก็ต้องมี
เออก็ต้อง
สินะ
นะสินะ
มีนะสินะเหรอ
อ่าแล้วถามหน่อยอ่ะอย่างเงี้ยกระแสตอบรับดีทั้งสี่คนอาจจะมีแบบการ fan meet หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมให้แฟนๆได้มาเจอแบบใกล้ชิดกว่าเดิม
ครับ อืม อืมอืม
จริง ๆ ก็อยากมีเหมือนกัน
อืม
ใช่
เหมือนพวกเราก็เห็นเป็นแบบเสียงเดียวกันว่าเราชอบการที่แบบเรานั่งซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันสนุกดีก็
อ่า
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้จัดแฟนมีตของพวกเราเหมือนกันครับผมอืมครับผม
ใช่
อ่ะขอย้อนหน่อยล่าสุดเพิ่งมาผ่านวันเกิดไตเติ้ลมาอยากถามหน่อยเพื่อนๆแต่ละคนคุณแบบว่ามีให้ของขวัญอะไรเขาบ้าง
อ่า
อ่า
ตายล่าผมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้
เอาคุณคุณได้ของขวัญอะไรจากเพื่อนๆบ้าง
อ่า
เอาของของพี่คนสุดท้ายเลย
อ่าได้ครับ
อ๋อของผมคนสุดท้ายด้วย
ของคอปเตอร์ได้หนังสือมาครับ คือผมเคยคุยกับคอปเตอร์เรื่องหนังสือเรื่องหนึ่งแบบเออเป็นชื่อพูดได้ไหม
ไอโฮโม
เซเปียน
เซเปียนละกันพูดพูดชื่อเซเปียนก็คุยเรื่องนี้บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าชอบฟังพอดแคสต์ด้วยกันอะไรงี้คอปเตอร์ก็เลยแบบลองซื้อให้มาอ่านแบบ full version ดูอันนี้ครับ อันนี้คือของคอปเตอร์เป็นหนังสือสองเล่มส่วนของพี่เสือ
เสือให้ใจครับ <laughs> แล้ววัน
ให้ใจใช่
ให้ใจ
วันวันวันเกิดตอนอีเวนต์ผมก็ไม่ได้ไปเพราะวันนั้นป่วยไม่สบายพอดีใช่
อืมใช่ แต่ว่าไม่เป็นไรเรารักกัน
จริง
อืมส่วนของพี่พีได้หมวกมา
อ่า
แต่ว่าได้ข่าวว่า background กว่าจะได้หมวกมาเนี่ยมันทรมานมากๆกลับมาจากเกาหลีพี่เจมส์ด่าผมยับเลย
อ๋อใช่ครับพา <laughs> คือเหมือนเหมือนตอนช่วงวันเกิดน้องผมผมไปเกาหลีพอดีแล้วก็ก็ตอนแรกก็คือเขาก็ฝากซื้อของของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เผอิญว่ามันไม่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 มีหาแล้วไม่เจออะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคงั้นเปลี่ยนเป็นให้ให้อีกอย่างหนึ่งก็เลยเป็นหมวกครับผมแล้วก็พอดีว่า
ครับอืม อืม อ่า
shop ที่ขายหมวกอ่ะคือผมอ่ะไม่รู้ว่าเมืองที่ไปพักกันอ่ะจะมีหรือเปล่าก็เลยอยากให้เดินไปแล้วก็เจอเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยไป shop official ของแบรนด์แบรนด์หมวกที่ที่ซื้อไว้
อ่า
แล้วเผอิญว่ามันต้องขึ้นรถไฟฟ้าค่อนข้างหลายสถานี แล้วก็ต้องเดินต่อไปอีกหลายหลายร้อยเมตรเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ได้มา
แต่สุดท้ายก็ได้มาครับผม
เรียกได้ว่าตั้งใจเต็มร้อยเอามาให้ไตเติ้ล
ใช่ใช่
ตั้งใจ
ถูกใจไหมคะ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ดีใจครับ
เออถูกใจไหมถูกใจไหมแต่ใส่ซ้อมทุกวันเลยนะ
ถูกใจ ใส่ซ้อมทุกวันเลยตอนเต้นใช่ครับ
เออ
อ่ะแล้วเพื่อนๆรู้ไหมในวันเกิดเขาเขาได้ฉายาเป็นแบบเจ้าพ่อใบเลขแล้วนะคุณรู้หรือยัง
เอา
อย่าเพิ่ง
อ๋อ
สดๆเลย
วันนี้อ่ะ
<laughs> สดสดสดเลยเมื่อกี้
คุณใบอีกแล้วเหรอ
วันนี้ก็
เมื่อกี้ใบไปอีกแล้ว
วันนี้ผู้จัดถูกแล้วครับผู้จัดพี่เอกพี่เอกของเราถูกแล้ว
ใช่ครับ
คือ
เรียบร้อย
คือผู้จัดบอกว่าไตเติ้ลพีลองเอ่อ
พูดมาหนึ่งเลขสิ
พูดมาหนึ่งเลขให้มันเหมือนกัน
อืมแล้วก็
แล้วแล้วเราก็พูดออกมา
เราแล้วเราก็เลยนับพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ปุ๊บเหมือนกันอีก
ใช่ผมพูดสามสิบเติ้ลพูดสามสี่
สามสี่ แต่หวยออกวันเนี้ย
เหมือนจะสาม
สาม
สามศูนย์
ศูนย์
พอดีเป๊ะ
ใช่ครับ
พอดีเป๊ะ
คุณสองคนจะตั้งสำนักแล้ว
ครับ
โอ้โห
ใช่ไหมเสือเดี๋ยวจะรอเป็นลูกศิษย์เขาเลยปะคะ
เดี๋ยวก็ต้องฝากตัวครับต้องฝากเนื้อฝากตัว
ในฐานะกัปตันเรือเขา
ไม่แต่ถ้าพี่เสือซื้อก็คือไม่ถูกแล้วนะ
<laughs> เคสหาย
ทำไมคุณหักมุมเขาอย่างนั้นล่ะ อ่าโอเคงั้นสุดท้ายให้ทั้งสี่หนุ่มฝากผลงานหน่อย
ครับ ครับผม
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็ผลงานต่อๆไปนะครับ ก็ติดตามได้ทาง iCloud Official ของพวกเรานะครับ แล้วก็ ไอ จี แพลตฟอร์มส่วนตัวอะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม ฝากไอจีคอปเตอร์หน่อยไหม
ฮะ
ฝากไอจีคอปเตอร์หน่อย
อ๋อก็เป็น Copter เอ็น ที พี นะครับ Twitter ก็เหมือนกันครับ
ครับผม
ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยเพราะว่าถึงจะจบ
ครับ
สิบสอง ตอนไปแล้ว ทุกคนก็ยังสามารถดูย้อนหลังได้ทาง ไอชีอี นะครับผม
ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานอนาคตของพวกเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวไอจีผมเสียเลยใช่
ฮะ
อะไรนะ
<laughs> น้องถามมาแล้วไอจีผมฝากคนเดียวเลย
นั่นดิ
<laughs>
<laughs> ก็พี่ไม่พูดต่อ
ลืมลืม
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ พี่เอกครับเป็นไง
พี่เอกถูกเลยเหรอ